เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ตัวยแล้วว่ะ ขออีกรอบดิ เฮ้ย กูทำเฮียอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ไปละจ้าหู ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนตอนนี้คิดว่าฟลอเรนติโนมันลำ bug ลำติดติดขัดขัดลำงึกงึกงักงัก นะครับแต่บอกเลยว่าไม่ใช่กับ skin นี้แน่นอนอุลตร้าแมนเซเว่นของเรานะครับแต่ถามว่าผมรู้สึกอย่างนั้นไหมผมก็รู้สึกนะมันมันแปลกๆอะครับนะ ใหม่ Golden Termgame สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame dot com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน ห้า นาทีและอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden Termgame และเพจ Golden Termgame เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆต้องแอดมินต้นอย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมนี้ผมกดกับลูก clan ทั้งสี่คนนะครับ stream อยู่นะครับผมในเกมนี้ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดไลค์ขอให้ร่ำขอให้รวยใครกดติดตามขอให้ร่ำขอให้รวยถูกหวยร้อยล้านพันล้านนะครับผม กดปุ๊บเมียมาปั๊บนี่ เกมนี้ชนโอเมนนะครับรองเท้าเกาะ เฮ้ยโอเมน roam เหรอวะเฮ้ย มันเอาโอเมนไป roam หรือว่า นึกว่าเลน roam นะตอนแรกอะ กดห้าไงมันน่าจะเป็นแผนที่เขาซ้อมกันมานะครับ ประมาทไม่ได้นะเกมนี้ มาดูว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าข่าวลือนะครับเพราะว่าเขาคาดการเคลื่อนที่ออกไงอาจจะมีผลกับฟอร์เรนหรือว่าบางจังหวะที่เราคิดว่าเราเคยทำได้มาก่อนเนี่ยแต่มันทำไม่ได้มันดูเหมือนขัดขัดตายังไงไม่รู้อ่ะ ว่าทุกคนน่าจะเป็นในแพทนี้แต่ว่าเชื่อเถอะครับ เดี๋ยวเขาก็ปรับ เฮ้ย โหหูยลงหลุมทัน อย่างนี้ผมซวยดิครับ baswin ซวยดิ สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมแต่ไม่ไหวกับอาเลนนะครับตอนนี้ ดี พี เอส มันเวอร์เกินสู้ไม่ได้นะครับ ทีมเราได้มาสองคิว ปาดอกเข้าหัว มาดิ โอ้โหนี่ไงบั๊ก บั๊กปลาดอกว่าวเนี่ยที่ผมเจอบ่อยๆ ที่ไหนของว่ามันบั๊กเหรอครับพี่นี่ไงบั๊กปลาดอกว่าวมาละ เฮ้ยมันว่าวได้ไงวะ เนี่ย มีข้ออ้างแล้วไง บั๊กปลาดอกว่าวมาละ แต่มันแต่ผมรู้สึกว่าเวลาเล่นอ่ะบางจังหวะมันจังหวะที่เราเคยทำได้อ่ะแล้วอยู่ดีๆมาทำไม่ได้มันก็รู้สึกแปลกๆถูกป่ะไม่งั้นหลายๆคนที่คอมเมนต์อ่ะคงไม่คอมเมนต์บอกว่ามันมันแปลกๆอ่ะประมาณนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยสวยแล้วว่ะขออีกรอบดิเฮ้ยกูทำเฮียอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยไปละจ้าหูนี่แหละครับผมบั๊กดอกว่าวนะครับสิ่งที่หลายๆคนเจอนี่ไงบั๊กนี้เลยจริงๆดอกว่าวเนี่ยไม่ได้บั๊กนะกูโง่เองอะ <laughs> วาร์ปกลางแล้วกันคือ auto ดอกอะมันก็สำคัญนะเว้ยแบบแต่ผมรู้สึกว่ามันมันโดนยากขึ้นกว่าเดิมเปล่าวะฮะเนี่ยมันคือถ้ามันเป็นหนึ่งหนึ่งเนี่ยผมว่าโอกาส auto ดอกอ่ะมันโดนมันโดนแทบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วถ้าถ้าถ้ามุมมันดีนึกออกไหมครับถ้าจะเป็นมุมที่มุมที่มันเป็นเส้นตรงอ่ะที่ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้เดินแบบเดินซิกแซกเดินอ้อมอะไรเงี้ยครับมันจะโดนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่าแผ่นเนี้ยมันมีจังหวะหนึ่งที่แม่งเดินเป็นเส้นตรงแล้วผมปาไม่โดนกูนี่งงไม่ได้ปาออกข้างด้วยแต่เหมือนมันหันหน้าไปอีกทางหนึ่งแล้วมันก็เหมือนมันไม่ได้ล็อกให้อ่ะตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยเฮ้ยเฮ้ยโคตรมั่วซั่วหูยป้อมยิง สามพันหก มาดิแล้วผมยัดเฮ้ยโอ้โหจะ cancel นะครับผม cancel ไม่ติดเฮียกูน่าจะรำธรรมดาว่ะเมื่อกี้มีลูอี้เกมนี้ผมก็เล่นสบายเลยนะครับวาร์ปกลับบ้านเลือดเต็มหลอดอะแต่ว่าบนแตกว่ะเอาล่างคืนก่อนดิคือตอนนี้ผมจะมา stream ทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube เลยนะครับช่วงเช้าก็น่าจะประมาณ สิบโมงช่วงกลางคืนก็น่าจะประมาณ สองทุ่มนะครับใครอยากจะดู stream ผมก็มาในช่วงเวลานี้ได้เลยนะครับถ้าผมเปิดเล่นกับคนดูผมก็จะบอกอีกทีหนึ่งนะครับแต่ใครยังไม่กดติดตามเพจใหม่ผมเพจ BaswinX2 ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับแต่ผม solo queue โชว์แต่ว่าตอนนี้กูไม่ไหวนะมันสองตัวในป้อมสู้ยากเกินนะครับตอนนี้ แทงเต็มสูบอ่ะ ชนะไปกันต่อนะครับ ตีนี้บอกเลยว่าโคตรโหดโคตรตึงมาเด้ เฮ้ยเฮ้ย หูยหยานมันเอาสุดว่ะหยานเม็ดส้มวะนี่ แต่ว่าฟอร์เรนก็สู้หยานชิวๆแล้วนะครับถ้าเราปาดอกไม่ว่าวนะ นี่ไงหยานอติมันหมดละมาดิ สักหน่อยเป้าเหยียน มาดิเหยียน หัวแตก ยากอ่ะผมบอกเลยหยานแผ่นเนี้ยเล่นโคตรยาก โอ้โหฮายาโดนเทล solo queue ว่ะ late game มันจะไหวกับเทลเปล่าวะเพื่อน เฮ้ย ตอนนี้ช่องทางการติดต่อผมก็คือ baswinX2 เพจก็ baswinX2 YouTube ก็ baswinX2 ทั้งหมดเลยนะครับ baswin gamer ไม่มีละ โดนทั้งบินทั้งโดนแฮ็กอะชีวิตช่วงนี้ก็เจอแต่อุปสรรคนะครับแต่แน่นอนว่าคนเรา ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปนะครับผม ไม่ว่าจะบินไปกี่สิบช่องกูก็จะสร้างใหม่ ขอแค่คนดูกดติดตามผมก็ไม่เคยท้อ อันติเข้าหัว เฮ้ย โอ้ยโดนลาดว่ะ โอ้โห damage มันแรงเนี่ยวะเซฟิล่า พี่ขอโชว์ดิ ปล่อยได้ปล่อยนะไม่ต้องล้าก็ได้ครับ เกมนี้พี่ขอโชว์ดิ มาดิอยากเกิดก็เปิดมาเลยเพื่อน เขาหยิบโอเมนมาโลมนะเกมนี้ โทษครับฮะอะไรวะ โอ้โห carry กูโดนไปหนึ่งสี่ รอรอเล่นกับทีมเอาครับถ้าเราคิดว่าหนึ่งหนึ่งเราสู้มันไม่ได้ก็ก็ถอยรอเล่นกับเพื่อนก็ได้ครับไม่ต้องรีบครับ เกมนี้ผมน่าจะน่าจะแบกชิวๆ ผมลำเข้ามือแล้วไง จะเจอบั๊กจะเจออะไรก็มาเถอะครับตอนเนี้ย แต่มันผมว่า มันไม่ได้เชิงว่าบั๊กวะแบบเหมือน มันปรับเอาอะไรสักอย่างหนึ่งออกไปอ่ะแล้วทำให้ฟอร์เรนมันดูรู้สึกเราเหมือนเราไม่ชินอ่ะมันก็ต้องปรับตัวครับต้องต้องปรับตัวนะ ไม่รู้ว่าเรียกบั๊กได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า บางจังหวะที่เราเคยทำได้อย่างที่ผมบอกอ่ะบางจังหวะที่เราเคยทำได้แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้ เหมือน cancel อ่ะ ผมรู้สึกว่าตอนแรกอ่ะที่ผมไม่รู้ว่าเขาคาดการเคลื่อนที่ออกแล้วผมลองรำ cancel ดูอ่ะมันก็ปกตินะแต่พอรู้ว่าเขาคาดการเคลื่อนที่ออกมันรู้สึกว่า กูเล่นแปลกๆยังไงไม่รู้ว่ารู้สึกว่ามัน cancel ยาก หรือว่ามันเป็นที่ความรู้สึกเราวะ ไอ้เหี้ย แต่ว่าตอนนี้คีบบนนั้นนะครับต้องรับข้างบนก่อน การทำเลนก็สำคัญนะครับ ตอนนี้เราต้องเคลียร์ไอ้มันม่วงก่อนนะ คีบตก ฟาร์มอะไรได้ฟาร์มไปก่อนนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ สิบสี่ต่อเก้า นะครับผม แต่เพื่อนโดน solo queue หรือเปล่า เฮ้ย ว่าวบ่อยเกิน ชีวิตติดว่าวไงช่วงนี้ <laughs> ว่าวบ่อยจัด แต่ไม่ใช่ว่าวไม่ได้ว่าวแบบนั้นนะครับ คือปลาดอกว่าวนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว คือถ้าวันไหนไม่ไม่ว่าวนี่แปลกนะครับสำหรับผมนะ แต่ผมตัดเลือดให้เลย ทั้งหยานทั้งอาเลน ถ้าไม่มีตัดเลือดนี่ลำบากอะครับ มาเด หูย นี่ขนาดลำบัก ฟิกดอกเข้าหัว หัวแตก แตกสอง มาดิครับ
Flower blooms.
เฮ้ย หูย ดูดู เดี๋ยวผม solo queue เทลโชว์ ตอนนี้มี passive นะครับ main ฟอร์เรนต้องทำเป็นชิงคีป เรียบร้อย หัวแตก แต่ที่สำคัญเลยคืออย่าโดนขัด ulti นะ ถ้าเข้าไปแบบนั้นนะ คือถ้าเทลมันจะขัดเราได้ คือมันต้องรู้ว่าเราจะเข้า แล้วมันต้องกด ulti ไว้ล่วงหน้า ไม่งั้นมันขัดเราไม่ได้นะครับ คือเหมือนมันจะมีจังหวะที่เราลำแล้วรู้สึกว่ามันตัวมันจะยืนนิ่งอ่ะ อันนี้ที่ผมที่ผมสัมผัสได้นะ มันไม่เหมือนเดิม ในบางจังหวะนะครับ มันไม่ได้เป็นทุกจังหวะ เนี่ยเห็นนะ นี่ผมจะ cancel นะ แต่ว่าดอกมันออกข้าง ต่อให้มันจะเอาคาดการเคลื่อนที่ออก มันก็ยัง cancel ได้เว้ย ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย เออ bug cancel มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าปกติอะเวลาผมลำ cancel อะผมไม่ได้เปิดคาดการเคลื่อนที่อยู่แล้วไง ผมก็เลยไม่ได้ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันมันแปลกจากการที่ เราไม่ได้มีคาดการเคลื่อนที่อ่ะ อันนี้ทุกคนพอเข้าใจนะครับ คือถ้าใครที่เล่นฟอร์เรนแล้วเปิดคาดการเคลื่อนที่อ่ะ ตรงนี้อาจจะ ไม่ชินเลยอ่ะ เพราะว่าการเดินการเล่นมันจะค่อนข้างต่างจากการที่เราไม่ได้เปิดนะครับ ทำไมพูดไปพูดมากูงงวะ สรุปเปิดหรือไม่เปิดวะเนี่ย คือเวลาเล่นฟอร์เรนแล้วเปิดคาดการเคลื่อนที่อ่ะ ท่าเดินมันจะแปลกๆไง นั่นแหละครับ แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับผมนะ ตอนนี้คือปกติผมก็ไม่ได้เปิดคาดการณ์ที่ตุตุตุถุย เลิกพูดเถอะเฮียมึงพูดไปพูดเอ้ย คุยแล้วว่ะ มาดิ สามหนึ่งไม่ถือว่าลุม เขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
The harmonious the beginning of all things.
ตอนนี้สิบสามนาทีนะครับผมได้มาเก้า kill แล้วว่ะนี่ rank con นะครับผมไม่ได้ตบไก่นะครับ เฮ้ยเพื่อนโดนว่ะ โอ้โหระวังหลุมไปตรงนี้วะสวยแล้วว่ะเฮ้ย โอ้โหแล้วไม่บอกว่ามี ulti วะเมื่อกี้ผมได้ลงหลุมไปเลย จบบนเลยดิเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา คือจะรีบมันก็ไม่ได้ครับต้องเอาทีละป้อมนะตอนนี้ ถ้าผมเจอเทลผมโดดใส่เลยตอนนี้เรามี flicker นะครับ ไม่ต้องกลัว ดันกลางมาก่อนดิ สามทางเพื่อความชัวร์ ตอนนี้คลิปบนสูงนะครับยังไงมันก็ต้องกลับไปกันป้อมใหญ่มันอะ เฮ้ยหรือว่าผมจะเดินไปตีป้อมมันดีวะ โอ้โหเดี๋ยวเพื่อนโดนว่ะ ทำเพื่อนใครจ๊ะ เดี๋ยวเราแก้แค้นให้เพื่อน โอ้โหโอเมนโคตรถึกมาเดี๋ย ถึกหลายก็ตายซะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือหน่วงนะครับที่ผมเจอตอนนี้ เล่นตอนเช้าแล้วรู้สึกว่าหน่วงมากไม่เกี่ยวว่าฟอร์เรนนะทุกตัวที่ผมเล่นตอนนี้หน่วงหมดเลย ไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตผมแล้วเป็นที่เซิร์ฟนะครับตอนนี้ มาดิเจอหน้าเทลแล้วโดดใส่เทลแตก มาดิครับมาดิครับ โอ้ย bug ก็ bug เถอะครับฟอร์เรน skill อุลตร้าแมนด้วยไง bug ไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด
ยังไม่พร้อม ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้โหไม่ต้องไปเอา dark แล้วเพื่อนจบดิมันตาย มันตายสามตัวมันเหลือสองตัวเราห้าไปกลัวแล้ววะเอาดิ เลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะมาดีเลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์มาดีครับ ดันคลิปเข้าดันคลิปเข้าเว้ยเฮ้ย เฮ้ย แน่ผมมีเคียวกูมีเคียวว่ะเพื่อนโทษทีเฮ้ยเดี๋ยวจะเกิดสับของด่วนเลยเฮ้ย เออเออยังแต่ <laughs> กูไปสับมุลามาทำไมวะ จี จี ครับผม อันดับหนึ่งอยู่แล้วโหนี่ทีมเราชนะกันต่อเนื่องของเกมติดเลยวะเวอร์ไปหรือเปล่า ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับการเล่นฟลอเรนติโนในตำแหน่งของ offlane นะครับผม โหยอะไรมันโดนผมห้าตัวเลยวะ ฝั่งเขามีตัดเลือดคนเดียวนะแค่ดีแลกนะครับ แต่ก็เอาผมไม่อยู่อ่ะเกมเนี้ย ขาตายไงเทลโอเมนอาเรนแล้วพวกเนี้ยครับ ผมเจอแล้วสู้สบายนะทีมเราเล่นดีด้วยนะครับเกมนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับถามว่าบั๊กเนี่ยมันส่วนตัวเนี่ยมันมีผลกับผมหรือเปล่ามันก็อาจจะมีผลในบางจังหวะนะครับแต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะสำหรับฟลอเรนติโน่ถ้าใครที่เปิดคาดการเคลื่อนที่อ่ะเออผมอยากอยากรู้ความรู้สึกว่าคนที่เปิดคาดการเคลื่อนที่อ่ะแล้วมันเอาคาดการเคลื่อนที่ออกอ่ะมันเป็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ โอเคคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ในที่นี้ด้วยนะครับผมไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน